ชีวิตคือการเลือก และตัวเรามีสิทธิ์เลือกทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราด้วย นี่คือเรื่องจริงนะคะ สำหรับใครบางคนที่อยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่าตัวเราเป็นเหยื่อ เราไม่เคยสามารถเลือกอะไรให้กับตัวเองได้สักอย่างหนึ่งเลย แน่ใจเหรอ ว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการเลือกอะไรสักอย่างให้กับตัวเราเอง หรือเรายอมที่จะไม่เลือก และปล่อยให้คนอื่นเลือกแทนเรา ชีวิตของเราอะค่ะ มันอยู่ภายใต้คำว่าเลือกเสมอนะ เลือกคนที่เรารัก เลือกสิ่งที่เราต้องการ เลือกเส้นทางที่เราอยากจะไป อะไรก็ได้ยังไงก็ได้ มันก็คือทางที่เราเลือก หรือการที่เรายอมตกเป็นเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ความสัมพันธ์ หรือเหยื่อในอะไรหลายๆอย่างที่มันแย่ๆในชีวิตอะ มันคือการเลือกที่เรายอมแพ้และยอมปล่อยให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย เป็นตามยถากรรม เชื่อไหมคะ โชคชะตามันก็คือส่วนหนึ่งแหละ ถูกต้อง มันคือสิ่งที่มันขีดไว้ แต่ถ้าเรามีความรู้สึกความต้องการที่อยู่ภายในล่ะ เราต้องการในการที่เราจะให้ชีวิตของเราที่เราเกิดมาทั้งที มันดีที่สุด มันได้สิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตและความรัก มันอยู่ภายใต้การเลือกของเรา เลือกว่าเราจะยอมรับในสิ่งที่คนอื่นหยิบยื่นให้ หรือโชคชะตาหยิบยื่นให้ หรือเราจะต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราต้องการ ถ้าหากสิ่งนั้นที่เราต้องการมันเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง และไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน จงเลือกไปเถอะค่ะ เกิดมาทั้งทีอ่ะ ไม่คิดจะเลือกอะไรหน่อยล่ะคะ คิดแค่ว่าชะตาชีวิตมันโยนมาให้เรา เราต้องรับอย่างเดียวหรอ เราจะไม่มีทางเอาชนะอะไรใดๆบนโลกใบนี้ได้เลยหรอ ซึ่งถามว่าโชคชะตามันกำหนดชีวิตไหม มันก็กำหนดส่วนหนึ่งอะค่ะ แต่เราจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตเพื่ออยู่ภายใต้คำว่ากรรมอย่างเดียวเลยเหรอ เราจะอยู่ใช้ชีวิตโดยไม่มีความสุขได้เลยเหรอ เราจะต้องใช้ชีวิตภายใต้การตัดสินใจของคนอื่น ขนาดนั้นเหรอ เราไม่มีสิทธิ์เลือกสิ่งใดๆในชีวิตเลยเหรอ เชื่อไหมคะว่า หากเราเลือกในการที่จะจบกับอะไรบางอย่าง มันจะมีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ มันเข้ามาแทนที่เสมอ แต่มันอาจจะช้านิดนึง ซึ่งมันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมีสิ่งใหม่นั้นเข้ามา และ จุดใดก็ตามที่เราอยู่ในจุดของการเฝ้ารอ รอคอย สิ่งนั้นมันจะนานเสมอค่ะ ในขณะเดียวกันถ้าเราเรียนรู้ในการที่เราจะชัดเจนในสิ่งที่เราต้องการ เรามีสิ่งที่เราอยากจะได้ โลกใบนี้ค่ะ มันเหมือนแคตตาล็อกเลยอะ ที่เราอยากจะได้อะไร เราอยากจะเป็นยังไง มันอยู่ภายใต้การเลือกของเรา แต่เมื่อไหร่ที่เราเลือกสิ่งใดแล้วอะ เราก็ต้องยอมรับในผลของมันเช่นเดียวกันนะ สมมุติว่าเราอยากจะเลือกแฟนที่ดี แต่เขาอาจจะไม่ได้สนใจอะไรในชีวิตของเรามาก หรือถ้าเราเลือกต้องการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์เดิม รับสภาพสันดานเดิมๆของเขาได้ไหมล่ะ ถ้ารับได้ก็ไปต่อ ถ้ารับไม่ได้ ก็ต้องกล้าให้ตัวเองมีสิทธิ์ในการเลือกอีกครั้งหนึ่ง หรือใครบางคนอยู่ในจุดของความสัมพันธ์รักสามเศร้า เป็นมือที่สาม รับได้ไหมล่ะ ถ้าเขาจะมีคนอื่นนอกเหนือจากคุณ คุณอาจจะไม่ใช่แค่โลกใบที่สองของเขา เขาอาจจะมีสามสี่ห้า รับได้ไหมล่ะ เพราะเงื่อนไขอะมันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเลือกสิ่งใด เราก็แค่ต้องยอมรับเงื่อนไขที่มันจะตามมา ในขณะเดียวกัน จงเลือกในสิ่งที่ถูกไว้ก่อน เพราะสิ่งที่ถูกมันก็จะนำพาชีวิตของเราไปในทิศทางที่มันดีเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้น กล้าในการตัดสินใจ กล้าในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา สิ่งใดที่มันไม่ดี สิ่งใดที่มันไม่โอเค และคิดว่ามันไม่คู่ควรกับชีวิตเราอะ ปล่อยได้ปล่อยเถอะค่ะ ตัดได้ตัดไปเถอะ บางครั้งอะ มันต้องตัดอะไรบางอย่าง เพื่อที่เราจะมีพื้นที่ให้กับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ ได้เข้ามา หรือเราอาจจะต้องมีการลำบากก่อน เพื่อที่จะเจอสิ่งดีๆสิ่งใหม่ โลกใบนี้มันมีของรางวัลสำหรับคนที่ รอคอยสิ่งดีๆได้เสมอ และในระหว่างรอเราก็ต้องอยู่ในจุดของการพัฒนาตัวเองทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองอยู่ในจุดที่พัฒนาขึ้นดีขึ้น เพื่อคู่ควรกับสิ่งดีๆที่เราต้องการ เรื่องนี้นะคะ มันใช้ได้ตั้งแต่เรื่องงานเรื่องเงินและก็เรื่องของความสัมพันธ์ด้วย หากเรากล้าเลือก เราก็มีสิทธิ์ได้ ถ้าเราไม่กล้าเลือก เราก็อยู่ในจุดของการเป็นทางเลือกในชีวิตคนอื่น เช่นเดียวกัน นี่คือ ข้อคิดจากหมอ ลองไปใช้ดูนะคะ